สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเราต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลตามเครดิตที่ขึ้นเลยนะครับ สวัสดีครับบอสหลิว ไม่ทราบว่ามาหาผมมีเรื่องอะไรหรือเปล่า มีสิ มีแน่ๆ ฮึฮึฮึในที่สุดไอเด็กฝึกงานนี้ก็ถูกจับพิรุธได้สักที วันนี้ฉันจะสั่งสอนแกเอง ว่าอะไรคือความอำมหิตของโลกใบนี้ บอสหลิวคะ มีอะไร ไม่เห็นเหรอว่าฉันยุ่งอยู่ ใช่ครับ คุณพี่เลขา พวกเรากำลังยุ่งอยู่ครับงะเผอิญจู่ๆหัวหน้าจากสำนักงานใหญ่ก็แวะมาดูความเรียบร้อยนะคะ มาหลายคนเลย ตอนนี้อยู่ที่หน้าประตูบริษัทแล้ว เชิญท่านหลินเฉาด้านในครับ เฮ้อถือเป็นโชคดีของแกไป อุตส่าห์ทำให้ฉันสนุกขึ้นมาได้ จะมาล้มเลิกกลางคันแบบนี้ได้ยังไง บีบคั้นศัตรู คุณหลินเฉา ทำไมจู่ๆถึงมาที่นี่ได้ล่ะ คณะกรรมการมีคำสั่งอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไร ฉันแค่แวะมาเฉยๆ หวังจ้วน แกโดนไล่ออก ตอนนี้ใส่หัวแกไปซะ เป็นไงล่ะ อึ้งเหวอไปเลยสิ ตอนนี้แกอยากคุกเข่าร้องไห้กอดขาฉันใช่ไหมล่ะ ผลงานบริษัทที่ก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วของไตรมาสนี้ล้วนมาจากแกทั้งสิ้น แกมีอาจารย์ชื่อดังคอยหนุนหลัง แกมีศักยภาพที่โดดเด่นมากจนได้รับความสนใจจากสำนักงานใหญ่ แล้วจะทำไมฮึ ฉันจะบอกบุญให้นะ กว่าฉันจะตะเกียกตะกายขึ้นมาอยู่ตำแหน่งนี้ได้ ก็อาศัยการเลียแข้งเลียขาผู้ใหญ่รังแกผู้เล็กนั่นแหละ ผลงานส่วนใหญ่ของแกน่ะ ก็โดนสวมเป็นชื่อฉันหมด วันนี้ฉันจับผิดแกได้ ฉันก็จะให้แกออกไปจากที่นี่แบบสมเหตุสมผล ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ของแก หรือสำนักงานใหญ่โง่เง่า ฉันก็สามารถทำให้พวกนั้นหมดคำพูดจะพูดได้เพราะที่นี่ต้องฟังฉันคนเดียวยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าผมแค่แสดงตลกให้ทุกคนดูน่ะ ถ้าชอบผมก็ดีใจ ฮ่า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 ออกรถได้หมดเรื่องแล้ว โดนไล่ออก แค่ใช้ skill ระดับ F มากระดานนี้ที่ต้องใช้เวลาเล่นนานกว่าจะจบสำเร็จลุล่วงได้โดยไม่ต้องเปลืองแรง นี่นะเหรอ พลังเหนือมนุษย์ที่เขาเรียกกัน ถ้าตามแผนเดิมที่วางไว้ ถัดไปคงเป็นการสะกดจิตซื้อใจคน ทำผลงานสูงพุ่งทะยาน ทว่าตอนนี้ฉันไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้อีกต่อไปแล้ว เทียบกับดินแดนเทพที่สามารถเดินทางได้ทั่วทุกสารทิศ และมีความเป็นไปได้อย่างไม่สิ้นสุดแล้ว โลกแห่งความเป็นจริงนั้นช่างน่าเบื่อเสียจริง ต่อไปก็วันหยุดแล้วสินะ งั้นวันนี้ก็เริ่มค้างคืนเล่นเกมที่บริษัทให้หนำใจไปเลย ข้อดีที่สุดของการเลื่อนขั้นก็คือมีห้องทำงานเป็นของตัวเอง ไม่ต้องกังวลว่าตอนที่ออกจากเกมมาสัมผัสโลกแห่งความเป็นจริงแล้วจะโดนคนจ้องเล่นงาน แต่ก็ไม่รู้เลยว่าเหล่า player ที่ไม่สามารถออกจากเกมได้นั้น ตอนอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงจะเป็นยังไง เป็นการถูกทำให้หายไปโดยที่ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าการโคม่าหรือเสียชีวิตแบบกระทันหันกันนะ หา นักศึกษาสาวโคม่าหมดสติ2 เดือนก่อน นักท่องเที่ยวครอบครัวหนึ่งสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย นี่มันผู้หญิงที่จะแย่งตี monster ฉันไม่ใช่เหรอ นิสิตสาวแห่งหนึ่งเกิดอาการโคม่าหมดสติเฉียบพลัน ศูนย์รับรักษาโดยตรงช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน ภายหลังสูญหาย โรงพยาบาลทุกแห่งทั่วเมืองได้ประกาศว่า ณ วันนี้ไม่ได้ทำการรับผู้ป่วยที่มาจากโรงพยาบาลนี้แต่อย่างใด ขออภัย วิดีโอที่คุณดูอยู่ไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้ โปรดเลือกชมวิดีโอถัดไป เดี๋ยวค่ะ พวกคุณไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ห้องทำงานผู้จัดการหวัง ผู้จัดการหวังเลิกงานกลับบ้านไปแล้วนี่นา ตอนนี้แม้แต่โลกแห่งความเป็นจริงก็ชักจะสนุกขึ้นมาแล้วสิ ระดับ F บีบคั้นศัตรู ทำให้เป้าหมายตัดสินใจลงมือทำในสิ่งที่คิดไว้ในใจจนสำเร็จลุล่วงทันที ระยะเวลาต่อเนื่องและเอฟเฟกต์สุดท้ายจะได้รับผลกระทบจากความต่อต้านทางจิตใจของศัตรูนานถึง 5 วินาที ปล.คุณมิอาจรู้ได้ว่าคนที่มีวินัยนั้นน่ากลัวมากเพียงใด